หิมะมาแล้ว สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนนะคะเด้อ พบพ้อกับ Lifestyle by Tong Sao Sakon นะคะ พี่น้อง มาแล้วค่ะพี่น้องนี่8 นาฬิกานะคะ นี่8 นาฬิกา 8 นาฬิกานิดๆของเช้าวันพุธนะคะ ฝนมาแล้วค่ะพี่น้องหิมะนะคะ หิมะโปรยปรายมาอีกแล้วพี่น้องจ้า สวยงามมากเลยนะคะ โปรยปรายมาอีกแล้วนะคะ เวลายามเช้าก็ฟังเสียงนกนะคะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ลงไปอุ่นรถนะคะ อุ่นรถไว้ พ่อใหญ่เพิ่นจะออกไปข้างนอกนะคะ พี่น้องก็อุ่นรถไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนที่เราจะออกข้างนอกนะคะ หน้าหนาวก็มีการอุ่นรถวอร์มรถนะคะ พี่น้อง บรรยากาศหิมะ โอ้หิมะมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า หิมะมาส่งท้ายปีใหม่ เอ้ยไม่ส่งท้ายปีเก่านะคะ พี่น้อง ถึงว่าจะมาต้อนรับปีใหม่บ่นะคะ พี่น้อง <coughs> นี่ก็คือข้างล่างนะคะ หิมะโปรยปราย ไม่หนาวนะคะ วันนี้ไม่หนาว ความรู้สึกของสาวสกลว่าบ่หนาวนะคะพี่น้อง แต่สาวสกลบ่ทันได้เช็คว่าจักองศานะคะ แต่ความรู้สึกบ่หนาวเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่งตื่นแล้วค่ะ ก็เลยเป็นเสียงแหบๆ บรรยากาศชอบเวลาตอนหิมะตกนะคะ จะขาวโพลนนะคะเนาะ แต่ว่าก็บ่มักอีกอย่างคือเราต้องมาตักหิมะนะคะ แต่ว่ามันมา มันก็งามนะคะ ผู้คนจะมักเวลาหิมะมาจะสวยนะคะ เด็กๆก็ชื่นชอบได้ไปเล่นสไลเดอร์กันนะคะพี่น้อง นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสกลด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ข้อยบอกว่าอย่าเอารถมาจอดหม่องนี้ อย่าเอารถมาจอดหม่องนี้ บ่ฟังข้อย เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวข้างล่างนะคะพี่น้อง เขาเอารถมาจอดหน้าร้านนะคะ บอกแล้วว่ามันบ่แม่น มันจอดบ่ได้นะคะ มันเป็นที่ของเฮา เป็นหน้าร้านของเฮานะคะ พวกแขกนี่เว้ายากนะคะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะคะ พาชมบรรยากาศยามเช้าสักนิดสักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ปีเก่าแล้วก็อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันไม่งามหูงามตา ก็อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจก็ปลดปล่อยมันไว้กับปีเก่านะคะพี่น้อง ทิ้งมันไว้กับปีเก่านะคะ ปีใหม่จะมาก็ขอให้พี่น้องเจอพบแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะพี่น้อง แล้วก็รวยๆปังๆนะคะพี่น้อง ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้อง เห็นอันหิมะมันตก สาวสกลก็เลยอันออกมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ ก็ปรอยๆ จะมีลงมาไม่เยอะ แต่ก็จะเป็นเม็ดฝนมาด้วยนะคะ หิมะฝนนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เอาความสวยความงามยามเช้าของวันพุธ 29 มาให้รับชมนะคะพี่น้อง